ว้าวนอนน่ารักอะไรขนาดนี้สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมว่าวันนี้เราจะมาอยู่ในเกมนิโนะคุนินะครับผมนะถึงจะไม่ค่อยเคยอัพคลิปไม่ใช่ไม่ค่อยเคย ไม่เคยได้ทำคลิปเลยนะครับ แต่ก็แอบเล่นกันอยู่นะจ๊ะกับน้องๆนอนๆอย่างนี้นะฮะนิโนะคุนิ Cross World ของเรานั่นเอง นี่นะครับผมเกมนิโนะคุนิ Cross World โอ้โห คนอื่นเขาเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับทำคลิปกันเต็มไปหมดนะฮะเรายังไม่เคยได้ทำเลย แต่ก็แอบเล่นกันเล่ายุนอยู่นะนะครับไม่ได้เออทำคลิปสักทีนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาลองทำคลิปกันนิโนคุนินะครับรีวิวตัวละครของเราที่เราแอบเล่นกันสักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ
Ah, thank you.
Thank you เอาละฮะ เรามาส่องของกันก่อนเลยนะครับผมนะตอนนี้นะครับผม ไอ ดี ของเรานะครับ Nobody ซี เอ็กซ์ นะครับ Level นี่นะแปดสิบสามนะครับพลังต่อสู้ที่ขึ้นตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับผมก็ยังไม่ได้จัดเต็มหนักแบบสุดๆ แต่ก็จัดไปหนักอยู่นะ แต่ว่าดวงเราเกลือจริงๆนะฮะเกมนี้เรามาดูกันที่ของสวมใส่ของเรากันก่อนเลยนะกันนะฮะนะครับตอนนี้นะครับดาบนะครับนะดาบแสงโคโนสเบดนะครับผมบวกเก้าขัดเก้าเขาใช้คำว่าขัดเก้าใช่ไหมขัดเก้านะครับผมเลเวลสามสิบนะครับมาตีบวกต้องคำสาปไปแล้วสามสิบเท่านั้นเพราะว่าดวงเราในการตีบวกนั้นมีแต่คำว่าแหกแหกแหกแล้วก็แหกกันอย่างเดียวเลยนะครับผมอ่ะนะอันนี้นะดาบแสงนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยดาบไม้นะครับที่ตอนนี้ใช้เป็นอ่าหลักๆส่วนใหญ่ในการ พี วี พี นะครับก็ดาบ ดี วาย นะครับก็ขัดสิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเลเวลสามสิบนะครับบวกสามสิบนะครับใส่เพชรกันไปแน่แท้กันเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็พื้นฐานต่างๆเพื่อนๆที่เล่นก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับเพราะว่าตัวดาบไม้นี้ก็จะเพิ่มปริมาณ damage ของ skill พื้นฐานนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการต่อสู้ พี วี พี นั้นสำคัญมากเลยอันนี้นะครับถ้าใครที่ไม่ได้มีตัวสายดาบมืดดาบแสงหลักๆนะครับซึ่งก็คือผมนี่เองนะฮะอันต่อไปนี่นะครับ Infinity Blade ซึ่งมีครบทุกอันแล้วนะตรงๆนะมีครบทุกอันแต่ยังมีอันนึงแตกแยกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันมันคืออันไหนนะ Infinity Blade นะครับต้องสาบขัดเก้าที่จริงขัดสิบได้ตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเปิดได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกมาแต่ว่าผมนี่เป็นโหวัดใจไงวัดใจอันเดียวไปเลยบาบแหกบาบแหกบาบแหกจนตอนนี้ไม่เหลือแล้วต่อไปนี้ถ้ามีมาแล้วเราจะเก็บไว้การันตีให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับผมนะครับดา Infinity Blade นะครับผมนะเพิ่มปริมาณ damage แก่ monster ธาตุน้ำนะครับผมอ่ะอันต่อไป สายน้ำหลั่งไหลสายน้ำหลั่งไหลกระท้อหัดสายดังคืนคือ Tidal Blade โอ้เป็นดาบที่ผมนะฮะมีเยอะที่สุดของตอนนี้เลยนะครับนะตอนนี้เป็นเทพนะฮะเมคาเทพสายน้ำแล้วนะครับผมปู้จิงหวินนะฮะตอนนี้นะครับขัดสิบงานเลเวลสามสิบนะครับบวกยี่สิบห้านะครับใส่น้ำก็นะครับแน่นอนนะครับเพิ่มปริมาณ damage แก่ monster ธาตุไฟนะครับถามว่าทำไมที่บอกว่ามีสายน้ำเยอะสุดนี่ไงนี่ไงครับผมนี่อันนี้ขัดสิบแล้วนะอันนี้ฮัชชะฮัชชะเห็นอันนี้ไหมบัมเขาให้ขัดแปดได้ซ้ำจนผมขัดแปดไปอีกอันหนึ่งแล้วอะคิดดูดิโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ดาบไฟ Calamity Blade ต้องคำสาปนี่ก็ขัดสิบอีกเหมือนกันนะครับแน่นๆกันเลยเลเวลสามสิบบวกยี่สิบสามอันนั้นอันนี้ก็ตีมอนธาตุไม้นะครับแล้วก็ดาบอา Champion Blade ที่ใส่เป็น stat คู่กับตัวดาบน้ำของเรานะฮะก็อ่าขัดสิบอีกเหมือนกันเลเวลสามสิบบวกยี่สิบสองนะครับอันนี้เพิ่มปริมาณ damage ของ skill พิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครจะเล่นสายน้ำก็ต้องเป็นน้ำน้ำแล้วก็มีตัว damage อีกอันหนึ่งนะครับหรือว่าไม้ไม้ไฟไฟอันนั้นที่เล่นเล่นสายธาตุนะนะครับมาแล้วก็อันต่อไปเป็น Guardian Blade ต้องคำสาปนะครับขัดสิบเลเวลสามสิบนะครับบวกยี่สิบสองนะครับเพิ่มปริมาณ damage โจมตีพื้นฐานอ่านะครับส่วนอันที่แตกหมู่จากคนอื่นไม่เข้าพวกนั่นคืออะไรกันครับนั่นคือ <laughs> โอ้โห ดาบ Milky Way ต้องคำสาปไม่ใช่ดาบมืดของเรานี่เองดาบ Milky Way นะครับโอ้โหดูสิเพื่อนๆดูดิดูดูดูนี่คือความนะครับแตกต่างจากคนอื่นนะครับคัดสี่เลเวลสามสิบบวกยี่สิบเอ็ดนี่ตีเผื่อไปแล้วนะเผื่อสักวันใดวันหนึ่งมันจะขัดเจ็ดขึ้นไปนะครับเพราะว่าในเกมนี้นะครับตัวดาบนะครับมันก็จะมีตัว option เพิ่มมาตามระดับนะครับถ้าตอนที่หนึ่งเลยไม่มีมีมีอันแรกอันเดียวนะเพิ่มอัตรา critical นะครับอันสามขัดสามขึ้นมาก็จะเพิ่มอัตราแม่นยำขึ้นมาและขัดเจ็ดเป็นต้นไปก็จะขึ้นมาอันสุดท้ายนั่นก็คือเพิ่มปริมาณ damage critical ครับซึ่งตอนนี้นะครับมันยังขัดสี่ซึ่งผมไม่สามารถที่จะเอามันมาใช้ในเป็นกำลังหลักได้ แต่ก็จะพยายามโอ้โหแบบว่าใส่เต็มจัดเต็มดูนะครับดูดูเพื่อนดูดูดูดาบแดงผมเนี่ยอ่านี่ Calamity Blade ไฟนะครับนี่ก็โอ้โหกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทำได้ถึงขัดแปดอีกเหมือนกันนะครับนอกนั้นก็โอ้โหเต็มเต็มกันเลยเต็มไปหมดเต็มไปหมดนะครับแต่ขัดแต่ดาบมืดของเราไม่โผล่เลยจริงๆนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปอะไรมาแบบ รุนแรงรุนแรงแบบจัดเต็มซะขนาดนั้นเพราะว่าดวงในการได้ดาบมืดของเรานั้นไม่มีเลยจริงๆมาต่อกันที่ในส่วนของอุปกรณ์นะครับผมนะตอนนี้นะครับก็พวกที่เป็นพื้นลุงนะพื้นลุงพื้นดาวที่เขาเรียกกันนะฮะเราก็ ใช้คำว่าได้มาครบหมดทุกอันแล้วนะฮะนะครับนั่นดูสิฮะจะได้รู้ว่าจัดเต็มไปสักขนาดไหนแต่ดวงมันเกลือเหลือเกินนะครับตอนนี้นะครับก็ใช้เสื้อเลือดนะครับชุดเกราะเซเลเทียต้องคำสาปขัดแปดเลเวลสามสิบบวกยี่สิบสามไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยอ่านี่เป็นเสื้อที่เขาฮิตใส่กันเพื่อเพิ่ม เอช พี สูงสุดนะครับในตัวของพวกอ่าสายที่ต้องเข้าไปโจมตีประชิดนะครับแล้วก็ถุงมือนะครับถุงมือนักสะสมนะครับก็สิบเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อ เอช พี นะครับเมื่อมี เอช พี แปดสิบเซนขึ้นไปเพิ่ม damage damage ของ skill สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วไม่พอนะครับสิบไปแล้วก็ยังมาอีกหนึ่ง สอง สามและอ่านี่ขึ้นมาอีกอ่าถุงมือ Dynasty นะครับลด cooldown skill พิเศษก็ขาดแปดอีกเหมือนกันเต็มแค่ไหนเพื่อนๆดูกันนะครับนี่นะรองเท้า Flat Shoes ต้องคำสาปขัดเก้านะเลเวลสามสิบนะขั้นเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยขั้นหกขั้นหกใช่ไหมขั้นหกอ่าโอเคขั้นหกดาวเป็นที่เรียบร้อยนะเพิ่มความเร็วขึ้นที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์และอัตราต้านทานเฉื่อยช้า ยี่สิบแปดจุดห้า ยังไงยังเดี๋ยวจะหาว่าไม่ครบเดี๋ยวจะหาว่ามีไม่ครบนี่ Dragon Slayer Boot ขัดเก้าอีกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเพิ่มอัตราหลบหลีก skill สิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ารองเท้าก็ครบถุงมือก็ครบว่ายังไงหัวว่าไงหัวก็ครบนี่นะมาที่อันนี้ก่อนเลยหมวกเหล็ก Overload ขัดเก้าอีกเหมือนกันนะครับลด damage ที่ได้รับจาก Emergent ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับปั๊มนี่เลยนะหมวกเหล็ก Immortal นะครับเพิ่มอัตราต้านทานเอฟเฟกต์หมดสติน็อกดาวน์กด G ขัดเจ็ดคือทุกอย่างเนี่ยนะครับพร้อมใช้งานพร้อมตีบวกพร้อมอะไรทุกอย่างหมดแล้วนะครับขาดอยู่แค่อันเดียวนั่นคืออีบ้าอันนี้นี่เองนะครับดาบ Milky Way ดาบธาตุมืดเป็นอะไรนักหนาก็ไม่โผล่มันเลยนะครับผมมีแต่โผล่อะไรเดียดินน้ำลมไฟไม้เป็นโอ้โหตีกระทาจักสั่งกันไปแล้วเนี่ยตัวผมเนี่ยเออนะครับเป็นเทพสายน้ำแล้ว <laughs> ขนาดนั้นนะครับนะทั้งน้ำไฟไม้มากันเต็มไปหมดแต่มืดไม่มาและแน่นอนนะครับในเซตที่เราใส่นั้นนะก็จะมีนะตอนนี้นะครับเท่าที่ทำได้เพราะยังเอาเจ้าดาบมืดมาขัดเจ็ดเต็มขึ้นไม่ได้เอามาใส่แทนไม่ได้ก็เลยต้องเป็นชุดนี้นะครับเซตนี้เลยนะนี่นะครับเป็นดาบไม้นี่นะครับดาบดีวายต้องคำสาปนะครับแล้วก็อ่า Infinity Blade ต้องคำสาปเป็นธาตุไม้สองอันสำหรับ พี วี พี นะฮะแล้วก็ดาบนะครับ Chronos Blade ที่เราภูมิใจดาบแสงขัดเก้านะครับแล้วก็เป็นเสื้อเซเลเทียสนะครับชุดเกราะเซเลเทียสรองเท้า Flat Shoe นะครับถุงมือนะครับถุงมือนักสะสมต้องคำสาปที่จริงเอาไว้สลับใช้กับตัวถุงมืออันนี้ได้นะครับถุงมือ Berserker นะครับถุงมือ Berserker จะเป็นลด cooldown skill พื้นฐานมันก็จะสับๆกันไปสำหรับใช้งานแต่ถ้าใครไม่มีตัวถุงมือที่เป็นพื้นลุ้งนี่ใช้ตัวนี้ยาวๆ ยัน end game ก็ได้นะ จนกว่ามันจะมีถุงมืออันใหม่หรืออะไรที่ออกเข้ามานะครับ ในส่วนหมวกนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เอาหมวกของพวกลุงมาใส่นะนะครับ ตอนนี้เราใช้รัดเก้านะครับ สุดฮิตนะครับ สุด end game ได้เลยทีเดียวนะครับ ตัวหมวกรัดเก้าอันนี้ก็คือเพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับสายที่เข้าไปประชิดของเราเพิ่มพลังป้องกันในแบบดีนักเลยนะครับ ตัวแหวนนะครับก็ยังไม่มีอะไรมากยังหาอันใหม่ที่เพิ่งได้เข้ามายังไม่ครบนะครับ Absolute Zero อันนี้นะ อันนี้เป็นผลหิมะกัด อันนี้ต้องทำ combo กับพวกดาบน้ำนะครับ แล้วก็ Imagine น้ำนะครับนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัวแหวนอันนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ แหวน Volcanic ที่เป็นโจมตีธาตุไฟเข้ามาใส่แทนนะครับ ก็ต้องใช้อันนี้กันไปก่อนนะ และในส่วนของต้มหูก็เป็นปั๊มนี่นะฮะ ตั้งหูเนทรัมที่ตบ drop มาจากบอสเพิ่มพลังโจมตีธาตุไม้นะฮะ ดังนั้นเราตอนนี้ก็เลยก็ใช้อันนี้มัน combo กับตัวดาบไม้นะครับ ที่สำหรับการใช้การ พี วี พี นะครับในการเล่น สามคูณสาม สาม วี เอส สาม นะฮะ แล้วก็สร้อยนะครับ อันสุดท้ายเป็นสร้อย Invisible Bead ต้องคำสาปนะครับ เพราะว่าดันดวงดีได้แล้วก็ขึ้นขัดสองมาได้รอขึ้นขัดสามอยู่นะครับ ก็เลยใช้อันนี้อยู่นะครับ ผลของมันก็คือเมื่อโจมตีมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังป้องกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาที cooldown เจ็ดสิบสอง วินาที อ่า อันนี้ก็คือเซตโดยรวมของเรานะครับ ที่นะครับใช้และใช้ทำการต่อสู้แล้วก็ผ่านด่านอะไรต่างๆของเราณตอนนี้นะครับ ในส่วนของ Imagine นั่นก็คือในเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่จะเป็นคู่หูของเรานะครับ ในการเข้าไปโจมตีนะครับ ต่อสู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด พี วี พี หรือโหมด อีเวนต์อะไรต่างๆนะครับ ก็จะร่วมเดินทางไปกับเรา ก็มาโชว์กันดูกันเอาซีว่าเต็มหรือเปล่า เต็มหรือเปล่านะครับผมนะตอนนี้นะครับตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Monster Lion ก็นะครับหกดาวหกดาวเหลืองผมพูดแบบวันพันแมนได้ไหมหกดาวเหลือง <laughs> เออสองดาวส้มเอ๊ะไม่ใช่หกดาวเหลืองนะครับผมขัดสิบเต็มเต็มเลเวลสามสิบนะครับ เสริมพลังไปที่สองร้อยแปดสิบสามกันแล้วทีเดียวเชียวนะครับ ตัวต่อไปซีดาโก้มามังกรสายน้ำนะครับสายโจมตีทำ combat กับดาบน้ำ combat คืออะไร combo กับดาบน้ำนะครับ ก็ขัดสิบนะครับเลเวลสามสิบบวกสามร้อยเต็มเต็มแน่นๆเอียดเอียดไปเลยนะครับ อันตัวที่สามนั่นก็คือนะครับ Stackton นะครับสายไม้นะครับสายพืชก็แน่นอนขัดสิบอีกเหมือนกันนะครับเลเวลสามสิบนะครับนะเสริมพลังมาที่สองร้อยหกสิบสองนะครับแล้วก็ดูตัวอื่นๆต่อไปก็มีครบไปเลยนะนี่นะครับมันนี่บอทนะครับแสงนะครับเป็นตัวอาที่ rare หายากนะครับเป็นสายแสงก็ก็มีนะครับผมและก็ยามินะครับสายมืดตัวโหดที่สำหรับ พี วี พี โจมตีหนักๆนะครับก็มีไปถึงขัดห้ากันแล้วนะครับตรงนั้นตัวอื่นก็มีครบหมดเลยนะครับนี่นะครับนี่นะไม้นะครับไม้พิลมพร นะครับซุยริวนะครับพอกพังนะโอโบรโบรอสนะครับดิสบิลิสแล้วอันนี้ตัวใหม่ที่เข้ามาครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเจ๋งตรงไหนนะยังไม่ได้ตัวดูรายละเอียด แล้วก็เป็นตัวพื้นลุงพื้นดาวอันใหม่ที่เข้ามาเสือไฟเออร์ลิงตอนนี้ก็ลองเปิดเล่นๆไปก็ได้มาถึงขัดสามแล้วนะครับแต่เดี๋ยวถ้ายังไงเราเปิดให้ครบกันแน่นอนอาจจะมีในคลิปหน้าหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าเพื่อนชอบในคลิปของเกมนิโนคุนิอันนี้หรือเปล่านะครับและดูสิครับเพื่อนๆดูดิดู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 ผมเปิดซ้ำซีดาโก้มาอีกกี่ตัวเนี่ยเจ็ดตัวนะครับสแต็กคอนอีก อีกสี่ตัวอ่าแล้วนี่ตัวอื่นครบหมดนะนี่ครบหมดนะนี่อันนี้ก็อ่าศิลกูลนะครับวิจิเซริน่านะครับอูกี้นะครับไบดี้นะฮะสปาร์กี้อีอีทั้งนั้นเลยเว้ยเพนกีคอนนะครับแอร์บรอนทอเร็กซ์นะฮะแล้วก็ไดโนเซรอสนะครับพอพักยังเหลือนะครับนอกนั้นก็เน่นะครับครบหมดทุกอันเลยเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Imagine ของเรา และแม้กระถึงกระทั่งที่เราจัดเต็มนะฮะจัดหนักขนาดนี้นี่ขนาดแอบเล่นในตอนแรกไม่ได้กะจะเล่นนานขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับจัดเต็มขนาดนี้นะครับแต่เราก็ยังไปสามารถนะไม่สามารถที่จะไปถึงจุดที่แบบไปอยู่กับ top top กับพวกเขาอยากจะเกาะอยู่กับพวกเขาบนบนบ้างนะครับได้ก็เพราะว่าเรายังไม่มีดาบมืดขัดเจ็ดและที่สำคัญก็คือเราดวงในการตีบวกของเรานั้น สะกดเป็นแต่คำว่าแหกแหกแหกนะครับก็เลยตอนนี้อันดับของเรานะครับนะอยู่ที่ตัวละครทั้งหมดนะครับอยู่ที่อันดับสิบเอ็ด นะครับอันนี้ต่อก็อยู่ตามอันดับสิบอยู่ สองหมื่น นะครับก็จะพยายามทำให้อยู่ในอ่าสิบอันดับแรกแล้วกันนะครับนี่นะก็น้องกายูโอ้โหเซิร์ฟนี้ที่เล่นคือเอเรียสนะครับก็อยู่กับหมูยูทูบเบอร์หลายๆคนเลยนะครับนะบอยมินรู้เอ็ดวินเวสลีย์นะมอนสเตอร์เอ็กใบขวัญนะครับน้องกายนะครับอันท่าไหนผมตกหล่นไม่รู้หรือว่าอะไรยังไงขออภัยด้วยนะครับเพราะเราเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ไม่ใช่สายตรงนะครับผมมากินเดฟออฟแดดดี้อะไรนี้ด้วยนะนะครับนี่นะครับก็อยู่กิลเดียวกับน้องกายนะครับกิลมอนสเตอร์เอ็กของเรานี่เองนะครับในส่วนของซอสแมนที่เราอาชีพของเรานั้นผมก็อยู่ในอันดับที่ห้านะครับอันนี้ก็ต่างกับของนะบอยนี่ขนาดนะบอยเขาเล่นสายอื่นนะนะบอยเขาเล่นสายอ่าธนูป่ะอ่านี่นะครับ ธนูนะก็ยังโอ้โหอันดับของนักดาบยังมากกว่าเราเลยโอ้โหสุดจริงๆนะครับนะตอนนี้ก็ต่างกันอยู่ร้านสี่ กับร้าน สี่หมื่นสองพัน อยากจะขึ้นไปติดเหลือเกินสักอันดับสามนะครับก็ต้องดูว่ารอดูอย่างเดียวเลยนะครับว่าเราจะตีบวกติดไหมนะครับเพราะว่าโอ้โหพวก top top นี่ตีบวกเขานี่ขึ้นไปยันห้าสิบ หกสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบของผมตอนนี้อยู่ที่สามสิบมากที่สุดในส่วนของลานต่อสู้หุบเขาลาวานะคือ สาม วี เอส สาม นะครับเป็นในโหมดที่เราสามารถที่จะทำเงินนะครับนำตัว แอสเทอร์ไลท์นะครับหรือตัวเทอร์ไลท์ที่ได้มาจากเกมนี้ไปแลกเป็นเงินจริงของเราได้นั้นนะฮะก็อยู่ในอันดับที่อันนี้จบซีซั่นไปแล้วนะครับผมอยู่ในอันดับที่ อ้าวโอเคโอเคอ่าอันนี้ไม่ขึ้นแล้วนะไออันโดยรวมไม่ขึ้นแต่อันโดยรวมผมอยู่อันดับที่ยี่สิบนะครับอยู่ในอันดับที่ยี่สิบติดแต่ติดในอ่ายี่สิบถึงถึงหนึ่งร้อยป่ะหรืออะไรสามสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยแหละนะฮะและในส่วนของเซิร์ฟนี่นะครับก็จะอยู่ในอันดับที่สิบนี่นะครับอยู่ในอันดับที่สิบนะครับ ก็ <coughs> รอรับรางวัลจากทางเทอร์แรนี้ไปก็โอเคอยู่แล้วนะขึ้นมาถึงได้ขนาดนี้ผมคิดว่าสำหรับอ่าผมที่ดวงในการตีบวกกับตัวดาบมืดยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยนะครับก็ขึ้นถึงตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับในระดับหนึ่งในส่วนของนะฮะนี่นะครับลานประลอง Emergent ก็คือการที่เรานำ Emergent ของเรานะครับมาสู้กับ Emergent ของฝั่งคนอื่นๆนะครับก็อยู่ในรางวัลอันดับที่เท่าไหร่ตอนนี้อยู่อันดับที่สี่นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สี่นะครับก็อันนี้ก็ได้อ่า Asterite เป็นรางวัลเหมือนกันนี่นะครับก็เอาสามารถที่จะไปแลกนะครับเป็น <coughs> เงินจริงเงินบาทของเราได้ตอนนี้อยู่ก็อันดับที่สองถึงสิบก็จะได้อ่าสองถึงสิบอยู่ เจ็ดพัน นะครับถ้าจบอันดับซีซั่นก็ได้อีก หมื่น อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็อยู่ในอันดับที่สี่ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับถึงว่าเราจะยังไม่ได้เต็ม max นะครับเท่ากับโอ้โหหัว top top ที่เทพๆทั้งหลายนะตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ในระดับนี้นะฮะในส่วน skill ต่างๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะ skill card ก็จะ Perfect Blade Soaring Slash Spinning Assault นะครับ Sky Active พิเศษอะไรต่างๆนี่อ่าอันนี้อันนี้พิเศษเลย Arcane Barrier ที่จริงนะแทบจะเป็นผมไม่แน่ใจว่ามีใครบ้างแต่แต่ผมนี่น่าจะ ถ้าจำนวนน้อยหนึ่งในสามนะของเซิร์ฟนี้ที่มีผมกันอยู่ในหนึ่งในสามเลยนะ Arcane Barrier เพราะว่าสามารถ drop มาได้นะครับแต่ตอนนี้มันมีตัวแพ็คที่มีให้ซื้อมาแล้วได้ตัว skill Arcane Barrier มานะครับดังนั้นเราก็เลยอัพเป็นเลเวลสองแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะ drop อีกไหมจะทำอะไรก็เป็น skill ที่ ใช้คำว่าก็เจ๋งดีนะครับ สร้างนี่โดมแบบเอา Void Spirit ใน Dota ทูนะฮะแล้วก็มาทำให้ลดปริมาณ damage ที่ได้ของตนเองและสมาชิกปาร์ตี้ลง ยี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์และมอบผลมืดมิดแก่ศัตรูคือใครที่อยู่ในในวงวอยนี่เลยนะฮะวงมืดนี่เลยนะครับ จะตามืดนะฮะมองอะไรไม่เห็นดำมาทั้งจอเลยนะครับ ก็เป็น skill ที่น่าสนใจดีอยู่นะครับ แล้วก็ passive พิเศษอะไรต่างๆ ก็ไปถึงนี่นะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ที่ใส่ใช้อยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆโอ้โหสำหรับนะครับตัวละครของเรานะครับที่แอบเล่นกันมานาน แต่ก็โอ้โหพยายามปั้นพยายามอะไรให้เต็มที่แล้ว แต่ตอนนี้เราได้แค่นี้จริงๆนะครับ ตอนแรกนี่ผมตั้งใจว่าโหไม่ไม่ไหวแล้วไม่เอาดีกว่าคือแบบท้อกับดวงของเราที่แบบเปิดมาแทบตายนะครับนะตัวดาบมืดที่จำเป็นที่จะใช้ถึง end game เลยเนี่ยไม่ได้สักทีนะครับจนคิดที่จะ ประกาศขายประกาศขายโอ้โหเป็นเกมแรกเลยนะเป็นเกมแรกคือคิดว่าแบบดวงเราไม่มีที่จะส่งเสริม ไอ ดี เราให้มันไปถึงจุดสุดๆอ่ะเข้าใจปะก็เลยคิดว่าเออถ้าเราขายให้ใครที่แบบพอมีงบประมาณที่แบบสู้ต่อได้นะครับแล้วเราแล้วตัวเขาอาจจะดวงดีกว่าเรานะครับแล้วก็สามารถที่จะได้ดาบมืดอันนี้ขั้นเจ็ดขัดแปดขัดเก้าขัดสิบไปจนเต็มอะไรอย่างนี้ได้นะครับหรือว่ามีดวงในการตีบวกนะครับดูผมเนี่ยวนยังไงก็ไม่เกินสามสิบดูเด็กสามสิบนะนี่อันนี้ก็สามสิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าประมาณนี้นะคนอื่นก็ไปสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับก็ถึงกับว่าเออดวงเราอาจจะไม่มีในทางนี้จริงๆแล้วมั้งในเกมนี้จริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าตีโอ้โหแหกไปเยอะแล้วกันนะครับแล้วก็ความจัดเต็มของเกมนี้ผมก็ขอบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันสังเกตได้ง่ายๆกับสิ่งตัวเลขอะไรบางอย่างที่อยู่ในหน้าจอนี้นะครับก็จะประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยนะครับอันนั้นก็เลยแบบตอนแรกคิดว่าจะขายดีกว่าไหมจะขายดีกว่าไหมเพื่อให้คนที่ดวงดีมาทำให้ ไอ ดี ของเราโหดขึ้นไปดีกว่าไหมแต่ตอนนี้ก็ เอาตอนแรกผมตอนนี้ขัดสองเองนะที่จริงขัดสองแต่เผอิญว่าเมื่อสองสามวันที่แล้วได้ไหมสองอันเป็นขัดสี่ก็ทำให้มีกำลังใจขึ้นอีกนิดนึงผมคิดว่าผมจะลองอีกสัก อีกสักหน่อยนะครับว่าจะถึงขัดเจ็ดไหมจะดวงจะได้ไหมเนี่ยขัดเจ็ดเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะสู้ถ้างั้นถ้าได้เมื่อไหร่เนี่ยผมก็อาจจะเล่นต่อไปแล้วก็สู้ต่อทีนี้จัดเต็มจัดหนักเอาให้เต็มกันเลยทีเดียวนะครับส่วนดาบแสงตอนนี้ก็นี่อันนี้มีอีกสองอันนะตอนแรกเป็นสายหวดเพียวนะครับชิ้นเดียวชิ้นเดียวตลอดตอนนี้เริ่มไม่เอาแล้วดีกว่ารู้สึกว่าเสียทรัพยากรมาเยอะนะครับเดี๋ยวเราเก็บอีกหนึ่งอันนะมาทำการันตีให้ครบหนึ่งร้อยอ่ะเอ้ยไม่ใช่ขัดสิบพอดีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็อาจจะท่านเพื่อนชอบนะครับก็อาจจะมีเราอาจจะทำคลิปนี้นะคุณกันต่อไปเลยนะครับแล้วก็จะมีการเปิดกาชงกาชาเผื่อว่าเราจะยืมดวงเพื่อนๆในการเปิดกาชงกาชาให้ได้นะครับดาบมืดขึ้นมาถึงขัดเจ็ดนะครับหรือว่าได้ดาบแสงขึ้นมาทำเป็นขัดสิบอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องขอยืมดวงเพื่อนๆด้วยก็อยู่ที่ว่าเพื่อนชอบกันหรือเปล่าสำหรับคลิปของเกมนิโนคุนิอันนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเปิดเผยแล้วครับตัวละครที่เรานะครับในเกมที่เราแอบเล่นนะครับนั่นก็คือนะครับนิโนคุนิ Cross World ซึ่งเป็นเกมที่ผมชอบนะดูดีดูดีเอาจริงที่เข้ามาเล่นตอนแรกนี่คือน้องน้องแมวนี่เลยนะคือแบบสวยมากน่ารักมากดูดิดูดูน้อนตาม <laughs> ตาเหล่อะไม่มองตรงๆอ่ะแล้วยังไม่แล้วยังมีแบบลูกของน้อนที่อยู่บนหัวเราอีกดูดูดิดูดิดูดิเนี่ยอยู่บนหัวเราน่ารักอะดูดิ นี่นะฮะโอ้โหนะครับจึงทำให้แบบเฮ้ยภาพสวยนะครับกราฟิกสุดยอดนะครับ gameplay เจ๋งนะครับโหมดอะไรต่างๆเยอะมากนะครับแต่อันที่อ่า <coughs> อ่าไม่เหมาะกับผมนี่อาจจะเป็นมันอาจจะเขาเรียกว่าเป็นการเล่นแบบทีมเวิร์กที่อาปาร์ตี้กิลอะไรแบบนี้เยอะเยอะมากจนต้องต้องเรียกว่าต้องใช้ความร่วมมือนะครับ <laughs> ซึ่งซึ่งตัวผมนี่อาจจะเป็นสายที่ชอบเล่นคนเดียวมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เลยอ่าไม่ค่อยจะถนัดในการที่จะต้องอ่า รวมเวลาตั้งนาฬิกาปลุกเอ้ยวันนี้ตีบอสหรือว่าอะไรพวกนี้เท่าไหร่แต่ก็จะพยายามเล่นไปเรื่อยนะครับตอนนี้ก็มีนะครับน้องนัตตี้เป็นคนมือปืนในการช่วยทำ quest ทำอะไรต่างๆนานาของเรานะครับน้องน็อตน้องนัทของนัตตี้นะครับดังนั้นก็เลยประมาณนี้นะครับกับ ไอ ดี เกมนิโนคุนิของ ไอ ดี Nobody ซี เอ็กซ์ ของเรานี่นะครับดังนั้นถ้าใครชอบก็บอกมาได้นะครับว่าเอ้ย พี่ผม <coughs> อยากดูคลิปนิโนคุนิมามาเรื่อยๆมากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็เราก็จะมาทำต่อไปนะครับถ้าเราไม่เกลือแล้วเรานะครับสามารถที่จะอัพนะขั้นของเราได้ไปได้เรื่อยๆผมก็จะเล่นเกมนี้ต่อไปนะครับแต่ถ้าไม่ไหวแล้วจริงๆเฮ้ยดวงไม่ดีรู้สึกว่า ไอ ดี เรามันตันเพราะดวงของเราเราก็อาจจะมีการขายได้นะครับก็อยู่ที่ดวงของเรานะครับในต่อต่อไปนี้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะนะครับถ้าชอบกันมากระดิ่งแจ้งเตือนที่ขึ้นมานั้นก็อาจจะเป็นเกมนิโนคุนิของเราอย่างนี้กันก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนกับน้อนของเราอันนี้ด้วยภาพสวยๆนี่นี่ของนี้ของเรานะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันหน่อยด้วยเอ้ยกันหน่อยนะกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนี้บิดขี้เกียจอ้าวบ๊ายบายจ้า